ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว ขออนุญาตปู
ครับ
จ๋าจ้า แป๊บนึงนะคะลูก จ๋า ไม่ร้องลูกไม่ร้องนะ คนเก่งคนเก่ง ก็ถอดเสื้อแล้วห่อตัวก่อนนะคะ
ครับ
แป๊บนึงค่ะลูกนะเดี๋ยวห่อตัวก่อนครับ ร้องไห้ใหญ่เลย ห่อตัวก่อนครับห่อตัวก่อนครับ มา โอเค เลย โอเคครับ แล้วก็เริ่มจากเช็ดตาให้ก่อนนะคะ เช็ดตาด้วยน้ำเกลือนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ เช็ดตานะคะลูกโอเคครับเช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ
ครับ
ครั้งเดียวแล้วก็กลับสำลีเช็ดอีกทีนึง ครับผม ถ้าสกปรกก็เปลี่ยนก้อนใหม่เลยนะคะ โอเค ไปเช็ดหน้า ใช้ผ้าลูบตัวผืนเล็กนะคะเช็ดหน้าให้น้องนะคะ จ๋าแป๊บนึงนะลูก แป๊บเดียวแป๊บนึง ช้อนคอขึ้นมานะคะเช็ดจากหน้าผากไปนะแล้วก็ช่วงแก้มนะคะตาเช็ดแล้วก็ไม่ต้องเช็ดอีกนะคะ โอเคแล้วก็มุมปากด้วยนะคะ นี่มันลูกโอ้โอ้โอ้ โอ้เสียใจเสียใจ อ่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ครับผมพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอเค ต่อไปก็สระผมให้นะคะ สระผมนี่ช้อนคอขึ้นมานะคะแล้วก็ปิดใบหูนะคะด้วยนิ้วโป้งอะค่ะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นนิ้วกลาง พับใบหูลงเลยนะคะแล้วก็ช้อนก้น ถ้าถนัดมือขวาก็อุ้มน้องด้วยมือซ้ายนะคะนี่ ข้างลำตัวเนาะ ป่าลูกโอเคโอเค จ้าไม่ลองค่ะไม่ลองโอเค แล้วก็วิทน้ำใส่ผมให้เปียกก่อน นิดเดียวค่ะลูกโอเค โอเคเดี๋ยวสระผมแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเคโอเคจับผมของสาวโอ้โหเสียใจจริงๆเลยโอเค ล้างออกแล้วค่ะล้างออกแล้ว บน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  ครับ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  โอ้ กดกด โอเคค่ะพอละ ทีนี้ก็ เช็ดผมให้แห้งก่อนนะคะ โอ้โห ทำไมโกรธจังเลยอะคะ อาบน้ำสบายสบายสิคะเนาะ อาบน้ำสบายไม่ชอบเหรอคะ โอ้ไม่ชอบสระผม อ๋อหนูชอบอาบน้ำหรือเปล่า โอเคโอเคโอเค ไม่ชอบอย่างแรง โอเคโอเค ต่อไปก็ถอดผ้าที่คลุมตัวออกนะคะแล้วก็ เปิดดูแพมเพิร์สนะคะว่าเขามีฉี่ไหมโอ้โอ้นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง โอ้ยไม่มีอะไรเลย ฉี่นิดหน่อยเองอะลูก โอเคโอเค โอ้โห กดกดกด ค่ะ แล้วเอาผ้าลูบตัวให้เปียกก่อนนะคะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ มากดจริงๆ กดจริงๆเลยนะ อันนี้ก็ถูสบู่นะคะ ตอนที่ถูนี่อย่าเพิ่งให้โดนมือน้องนะคะ จ้าจ้านิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงโอเคโอเคโอเค โอเคอ่ะตะแคงตะแคงไปตะแคงไปก่อน อ่ะอีกข้างนึงค่ะอีกข้างนึง โอ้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  หนาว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 โอเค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 อ่ะแล้วก็ล้างที่ก้นด้วยนะคะเกาๆที่ก้นนะ ที่ขาโอเคโอเค โอเคโอเค นิดเดียวเลยอ่ะมา โอเคค่ะพอแล้วนะคะทีนี้ก็ช้อนน้องนะคะช้อนที่คอแล้วก็ขาสองข้างนะคะเดี๋ยวไปล้างตัวกัน โอเคหย่อนก้นลงก่อนค่ะ จ้าโอ้ ว่าไงคะว่าอ่ะล้างมือก่อนนะคะล้างมือก่อนนะโอเค ไม่ชอบจริงๆเลยอ่ะปิดหน้าอกไว้ก่อนอ่ะ เป็นไงคะรู้สึกดีขึ้นไหมดีขึ้น ดีขึ้นป่ะคะโอ้ยดีกว่าเนาะดีกว่าดีกว่าดีกว่า <laughs> อ่ะมาพอแล้วพอแล้วนะเดี๋ยวล้างด้านหลังโอเคขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอ้ไม่ใช่เลยหรอ โอ้ย <laughs> หวงเลยอ่ะมาขอก่อนขอก่อนโอเค ข้างหน้าเสร็จแล้วก็ล้างด้านหลังนะคะ
ครับ
สอด4 นิ้วใต้รักแร้ค่ะแล้วก็นิ้วโป้งจะล็อกหัวไหล่นะคะมือที่ช้อนคอน้องค่ะจับยกขึ้นนะคะพร้อมกับจับน้องคว่ำนะคะแล้วก็ให้แขนของน้องเนี่ยพาดที่แขนเรา นะดึงตัวให้ลอยๆค่ะแล้วเชิดหน้าขึ้นนะคะระวังถ้าไม่เชิดหน้าขึ้นหน้าจมน้ำเลยนะคะ
อืม
ต้องระวังท่านี้นิดนึงจ้าเอาไว้น้ำก่อนไว้น้ำป๋อมแปมไว้น้ำก่อนเนอะไว้น้ำป๋อมแปมก่อน เอ๊ะชอบเปล่าคะเนี่ยชอบว่ายน้ำไหมอ่ะ โอ้แต่นี้ตาตาจะชอบ นะโอเคโอเคโอเค เป็นไง สบายดีใช่ไหมคะ สบายมากเลย โอเคสบายสบาย สบายสบายเลยอ่ะโอ้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนเฮ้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  เฮ้ พอยังคะพอยังพอแล้วนะพรุ่งนี้ก็มาอาบใหม่ โอเคกลับไปท่าเดิมนะคะกลับไปท่าเดิมก่อนนะก็ล้าง อีกนิดเดียวโอ้ ช้อนก้นนะคะแล้วก็ไปเบาๆนะคะไม่ต้องเหวี่ยงนะแล้วก็รีดผมผ้าให้อะค่ะ มา โอเคโอเค อ่ะคลุมผ้าไว้ก่อนคลุมผ้าไว้ก่อน <laughs> ชอบว่ายน้ำเหรอคะ อ่ะ ก็คลุมหน้าอกไว้นะคะแล้วเราจะเช็ดจาก
ครับ
ช่วงขาขึ้นไปนะ ครับผม นิดเดียวค่ะลูกเสร็จแล้วนะ จนจะเสร็จแล้ว โอเคที่เมื่อกี้บอกว่าแตกต่างกันใช่ไหมคะน้องผู้หญิงก็จะเช็ดยากกว่าเนาะ น้องผู้ชายเนี่ยเช็ด นะคะคือรูดตรงปลายหุ้มตรงนี้ค่ะลงนะคะให้เปิด นะคะแล้วก็เช็ดตรงไขมันให้ออก นะคะเช็ดลงข้างล่าง โอเคก็พยายามเช็ดทุกครั้งเวลาที่เขาฉี่อะค่ะ โอเคแค่นี้ละค่ะคือ ตรงนี้มันจะเยอะใช่ไหมคะแต่ถ้าเราช่วยน้องเปิดทุกครั้งเรื่อยๆค่ะมันจะไม่มีปัญหา นะคะ อ่ะต่อไปลูกต่อไปนะ ต่อไปก็ เช็ดสะดือนะคะด้วยเบตาดีน โอ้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 นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว อ่ะ เช็ดก่อนเช็ดก่อน โอเคโอเค เช็ดบริเวณรอบๆด้วยนะคะโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว มา ใส่แพมเพิร์สก่อน ใส่แพมเพิร์สก่อนครับ จ้าจ้า มาลูก เช็ดก่อนเช็ดก่อน โอเคคงไม่แห้งเนาะโอ้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว โอเคครับลูก เสร็จแล้วครับผม โอเคโอเค อ๋อ โกรธโกรธโอเคโอเคเช็ดหูก่อนนะคะเช็ดหูก่อน โอ้ โอ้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 ไม่ร้องค่ะไม่ร้องนะคนเก่ง เสร็จแล้ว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  มีทิ้งไหมคะขอเช็ดนิดนึ นะ ขอเช็ดนิดนึงก่อน เวลาเช็ดขี้มูกก็ใส่น้ำเกลือไปหน่อยนะคะ นิดเดียวลูกนิดเดียวนะคะโอเคแอบดูนิดนึงแอบดูนิดนึงแอบดูนิดนึง โอเคไม่มีโอเคโอ้โหอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วมีผมหล่อๆกัน มีผมหล่อๆก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วจ้าจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้ หล่อเลยหล่อเป๊ะหล่อเป๊ะโอเคไปเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อุ๊บอันนี้ก็ห่อตัวนะคะ ห่อตัวแล้วกันเนาะโอ้ยโกรธมากๆเลยอาบน้ำเนี่ย นะ
หิวนม
ไม่ชอบเหรอลูก หิวนมใช่ไหมเดี๋ยวไปหม่ำๆเนาะ แค่นี้ อุ๊บ ในผ้านี้ แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเอาน้องไปห้องเลยใช่ไหมคะ
อ๋อดูก่อนนะครับ
หรือว่า
ว่าตอนนี้คุณแม่เขา
โอเคนะ
กำลังพักผ่อนอยู่ครับเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอน
ถ้าน้องหลับก็ไม่เป็นไรครับ
กินนมครั้งล่าสุดไม่แน่ใจว่ากี่โมงอะค่ะ พ่อจำได้ไหมล่าสุด
จำไม่ได้ครับน่าจะ6
กี่โมง
โมงครับ
6 โมง ก็9 โมงแล้วเนาะ3 ชั่วโมงแล้ว อันนี้แบบคุณพ่อเสร็จแล้วหรือเปล่า
ครับ